กราบสบายดีพี่น้องป้องไปเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องหมีน้อยสาวผู้ไทยกันอีกแล้ว มื้อนี้สามีก็สิไปเอามะโทมาตามกินง่ายนะทุกคนเนาะ มะโทอยู่ไฮฮะอยู่กอกะซะเฮาไปเอากันเลย มื้อนี้แม่นน้าบ่าวจับกอกให้เนาะทุกคน ตอนนี้สามีก็กำลังย่างไปสวนเนาะ อยู่แคมป์สวนมันเพิ่นแลมาโทเฮากะ
นี่ก็สิเป็นทางรถไถเนาะพี่น้อง
โอเค ทุกคนตอนนี้เฮาก็ฮอดสวนแล้วเนาะฮอดสวนมันนี่ มาโทษเฮากับปุ๊ในนี่แหละเฮาเฮาไปกันเลย มามาทุกคนมา แกแกสองฟักเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็คือ โซ่เฮาเนาะมันล่ามขึ้นกอไม้กระชะนี่ สามีจะขึ้นเอาก่อน เด้อน้ำเบาพี่เห็นสองมานี่ แล้วขึ้นยังไงวะ
ได้สองพักนะนี่
นี่เลย
ในแข้งเราไม่เห็นมันในแข้งเรานะ
เริ่มมาเห็นแล้ว นี่ทุกคนมาโทษของเฮา นี่เลย
แถวๆนั้นละ
บ่เห็นนะเฮ้ย อ่ะตรงนี้พอเห็น
สูง สูงนบเนาะ
อ่าขึ้นมาฮอดยอดเลยทุกคน
<laughs>
โอ้ยนั่งแบบสบายสบายเนาะ ป้าโทนบาวิวทางเพิ่งนี่งามเลย
เห็นบ่มาโทษอยู่เทิงนะ
ตันคือกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอกัน เบมาโทษกับอะไร เชี่ยเลยมาโทษเลย ป้าดูขึ้นมาเบิ่งที่อากาศดีมาก มาก มันต้นโพนเนอนี่อีกแล้วเดี๋ยวเจองาม
ได้มีมาโทษนะ
นี่หาก็ได้ชมพักนะแล้วเราอยู่พระทางทางมันก็จะมี
ใต้ลูกแปลเลย
อ่านทางนี้นะบ้าไม่เห็นบ่เห็นบ่
เฮ้ยนะสามสี่พักน้อยนี่ โอ้หกพักพู
อันนี้นะ
เออ
ไม่น้อยก็เอา
โอ้ยตำได้แล้วนะ บนคือคะนะ มีมีน้ำเลยแถวนี้นะ ตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเลยเนาะแดดกำลัง กากาเลย
อืม เอาพระนั้นก็ นี่แล้วพระโทษนะ
นี่เลยเนาะทุกคนมักโถ มันสิออกน้ำมันนี้เนาะ นี่สิเป็น แคมโซนมันนะทุกคนหรือว่าไฮกับแมนเนาะ หากันได้สองพัก ไอ้ยะ สามพักเนาะทุกคน เออ ตัวนี้ยังน้อยอยู่บ่
ได้ได้ได้
บ่พาเอาเนาะทุกคน ไม่ได้แล้วบ่มี โอเคทุกคนตอนนี้ หลานเฮากำลังได้โทรเนาะเฮาเบิ่งกันเลยว่า เพิ่นได้สักพัก ได้สักพักมี โอ้ได้เต็มกำมือเลยเนาะทุกคน โอ้ หาโยนลงมาบ่หรือสิถือลง
เดี๋ยวทงลงเอา
โอเค โอ้เนาะทุกคนอยู่ปลายพุ่นแหละ อยู่ปลายกอกระสะพุ่นเลยเนาะ นี่สิเป็นกอกระสะทุกคนเลย แต่ว่าเฮา จูดแล้วมันไหม้บ่หมดเนาะก็เลยว่าปลูกถั่วใส่
อ่าทุกคนนี่ เราได้โทษหลายแล้วทุกคนเนาะ อากาศดีแห้งทุกคนป้าโทวิวงามเนาะทุกคนเนาะขึ้นขึ้นมาเบิ่งพี่นี่
ข้างหลังนี่สิเป็นโซนมันเนาะทุกคน อันนี้ก็คือแคมโฮ แคมโฮแหละ พอดีปลูกมักถั่วใส่มันเลยเกิดใน
มาก็ว่ามาก็ว่าเราสวนมันที่เดียวถ่ายลงมาที่ปวดนั่นดิ
อ่าสวนมันที่ว่าถ่ายลงชุดก้อนนั่นแหละเนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นกอกระสะที่ว่าอยู่ในแคมสวนมันแหละปลูกมักถั่วใส่เนาะทุกคน สีลงแล้วบ่มี
โย
หาลงมา โดดลงมาเลยนะ นี่
บ่แม่นซุปเปอร์แมนเว้ย เดี๋ยวเก็บมันโทษลงทางนะ รถไหล
โอเคทุกคนตอนนี้หลานน้อยเฮากำลังลงแต่เอามะโถเนาะ
อ่าลงมาฮอดแล้วทุกคน
ชิเริ่มมาโทรหลายๆไปเลย
โอ้ยได้พ่อตำ
เอาเบิ่งดู
นี่แหละมาดู
โอ้ทุกคนนี่ พอได้แล้วแล้วง่ายอยู่วันนี้เนาะ ตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วทุกคนเลยก็สิไปตำโทนี่แล้วเนาะ ว้าวว้าวได้หลายเติบพี่น้องเลย
ไปเมื่อทุกคนเนาะไป
พุ่นพุ่นพุ่นไม่เอาแม่ตัวนั้นนะ
ไปทุกคนบัดนี้เมื่อตำกิน
ตัวโยนลงมานะ
โอเคทุกคนตอนนี้ สำหรับคลิปไปเอามักโทเฮาก็ได้หมดเท่านี้ได้เนาะ บัดนี้จะมีก็สิเอามักโทมาตำ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ขอบใจทุกคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวที่รับเบิ่งรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวมีเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ บ๊ายบาย
คำจำเต็ม